รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
<laughs>
เข้ารายการก่อน
อ้าว
มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวิทย์คิดสนุกทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี นะครับ รายการนี้เราก็จะนำเสนอแง่คิดหลักการและก็ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ มาให้น้องๆได้ทดลองกันนะครับ ง่ายๆครับ
ค่ะใช่แล้วนะคะ ก็สามารถหยิบจับของใช้ภายในบ้านเนี่ยมาทดลองกันด้วยนะคะ แต่อยากจะถามพี่ตี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่เข้ารายการแล้วพี่ตี้ไม่รู้เหรอว่าเขาเข้ารายการแล้วนั่งนั่งหัวเราะอะไรตั้งนาน
บ่นพี่อีกแล้ว
อ้าวก็นั่งหัวเราะขำเบ้อเวอร์มากอ่ะ
เฮ้ยก็คลิปมันตลกดีใครดูว่ารู้จักว่ารู้จักว่า
ก็เคยแต่คลิปมันตลกอะไรขนาดนั้นนี่ตามข่าวสารบ้านเมืองไหมเนี่ย พี่ตี้รู้ไหมเนี่ยว่าตอนนี้เนี่ยภูเขาไฟระเบิด
หืมที่ไหนอะ
ไม่บอก
เอ้าโอ้โห
หัดอ่านข่าวบ้างสิ
ครับโอ้โหรู้สึกผิดเลยเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดไหนอะภูเขาไฟมันก็ระเบิดเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็นภัยพิบัติธรรมชาตินะครับแต่ก็เป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้อธิบายได้ด้วย
เออ อืม อืมนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีนะพี่ตี้ถ้าแบบแต่ละประเทศเขาแบบมีการวางแผนแบบแผนต่างๆ ก็จะทำให้โลกของเราเนี่ยน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ถ้าแบบช่วยกันดูแลโลกให้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ครับ จริงๆก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับเรื่องของการดูแลโลกเรื่องของตอนนี้ที่เป็นปรากฏการณ์โลกร้อนนะครับซึ่งจริงๆแล้วผู้นำหลายๆแห่งในประเทศนะฮะในโลกเนี่ยจำเป็นที่จะต้องระดมทุนการระดมทรัพยากรกันในการที่จะต่อกรกับปัญหานี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการดำเนินการอยู่บ้างเหมือนกัน
ค่ะ อืมนะคะพูดถึงเรื่องของภูเขาไฟระเบิดไปแล้วสงสัยช่วงนี้เนี่ยแผ่นดินไหวเกิดขึ้นบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นในประเทศก็คือในบ้านเราหรือว่าต่างประเทศเนี่ยจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากเลยมันเกิดจากอะไรอะพี่ตี้
อืม อืม จริงๆแล้วนะครับแผ่นดินไหวเนี่ยมันก็เป็นกิจกรรมทางธรณีวิทยานะครับคือมันเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่างใต้ดินเนี่ยแล้วก็เกิดแผ่นดินไหวเรารู้สึกได้เพราะเราอยู่บนดินไงอยากรู้ไหมเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อืม ค่ะ
แผ่นดินไหวไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปเราก็ควรจะทำความรู้จักกับเรื่องแผ่นดินไหวให้มากขึ้นรวมถึงวิธีเตรียมการรับมือกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตสำหรับแผ่นดินไหวถือเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากการปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ในโลกเพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ซึ่งปกติจะเกิดการเคลื่อนที่บริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลกทำให้ชั้นหินขนาดใหญ่ใต้ผิวโลกเคลื่อนที่ตามไปด้วยและเกิดการโอนถ่ายพลังศักย์จนเกิดการสั่นสะเทือนเกิดขึ้นโดยจุดที่แผ่นดินเกิดการเคลื่อนที่นั้นเรียกว่าจุดศูนย์กลางการเกิดแผ่นดินไหวหรือว่า epicenter ทั้งนี้ทั่วโลกมีเขตรอยต่อแผ่นเปลือกโลกที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้มากมาย แต่จุดที่เป็นรอยต่อขนาดใหญ่ และเป็นจุดที่เกิดแผ่นดินไหวมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อื่นๆทั่วโลกคือ บริเวณวงแหวนไฟ หรือว่า Ring of Fire ที่อยู่รอบมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งประกอบไปด้วยหลายประเทศ เช่น ประเทศญี่ปุ่น ประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศชิลี ประเทศสหรัฐอเมริกา น้องๆครับ นั่นก็คือเกร็ดความรู้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวนะครับ ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางธรณีวิทยานะครับ อธิบายได้เป็นเรื่องปกติครับ
อืมพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวไปแล้วสงสัยอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของภูเขาไฟค่ะพี่ตี้คือเราจะเห็นว่าภูเขาไฟที่มันระเบิดไปแล้วแล้วมันก็ดับทีนี้มันกลับมาปะทุขึ้นอีกมันเกิดจากอะไรอะคะ
อืม อืม ภูเขาไฟเกิดจากหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลกหรือว่าแมกมาที่ถูกแรงดันอัดจนหินหนืดแทรกรอยแตกขึ้นมาสู่ผิวโลก โดยมีแรงปะทุหรือแรงระเบิดเกิดขึ้น สิ่งที่พุ่งออกมาจากภูเขาไฟเมื่อภูเขาไฟระเบิดก็คือ หินหนืด ไอน้ำ ฝุ่นละออง เศษหิน และแก๊สต่างๆ โดยจะพุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟ หินหนืดที่พุ่งออกมานี้เรียกว่าลาวา ทั้งนี้บริเวณที่มีโอกาสเกิดภูเขาไฟคือ บริเวณแนวรอยต่อระหว่างแผ่นเปลือกโลก โดยเฉพาะพื้นที่ที่แผ่นเปลือกโลกมุดตัวใต้พื้นมหาสมุทรลงไปสู่บริเวณใต้เปลือกโลกที่เป็นส่วนของทวีป เพราะแผ่นเปลือกโลกที่มุดตัวลงไปจะกลายเป็นหินหนืด แต่เมื่อยังมีภูเขาไฟบางประเภทที่เกิดขึ้นจากการที่มีความร้อนไหลไปรวมกัน ที่เรียกว่าภูเขาไฟจุดร้อนหรือว่าฮอตสปอต สำหรับภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงและคนรู้จักกันดี เช่น ภูเขาไฟฟูจิ ประเทศญี่ปุ่น ภูเขาไฟมายอน ประเทศฟิลิปปินส์ ภูเขาไฟเซนต์เฮเลน ประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับประเทศไทยนั้นก็มีภูเขาไฟเช่นกัน แต่เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิททั้งหมดแล้ว ซึ่งรู้ไหมครับว่าภูเขาไฟส่วนใหญ่เกิดขึ้นใกล้บริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก ภูเขาไฟสามารถดับสูญได้ ทางนักวิทยาศาสตร์คาดการณ์ว่าภูเขาไฟลูกนั้นจะไม่สามารถปะทุขึ้นมาอีกได้ ก็จะถูกกำหนดให้เป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทแล้ว แต่หากเป็นภูเขาไฟที่ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในตอนนี้ แต่ยังมีแนวโน้มที่จะปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตจะเรียกว่าภูเขาไฟที่สงบนิ่งอยู่ หรือว่า dormant volcano ภูเขาไฟที่อันตรายที่สุดเรียกว่า super volcano หรือภูเขาไฟยักษ์ โดยการระเบิดของภูเขาไฟยักษ์นี้ สามารถทำให้เกิดฝนเพลิงไหลไปทั่วอาณาเขตเป็นพันๆไมล์รอบๆได้ ภูเขาไฟยักษ์ยังสามารถส่งผลให้ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปทั่วโลกได้ เช่น ทำให้อากาศมีอุณหภูมิลดลง จากการที่เถ้าของภูเขาไฟฟุ้งกระจายออกมาปกคลุมชั้นบรรยากาศ ซึ่งกรณีเช่นนี้เป็นแสนๆปีถึงจะปรากฏให้เห็นสักครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ได้ระบุว่าภูเขาไฟในอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนประเทศสหรัฐอเมริกา มีแนวโน้มที่จะปะทุอีกไม่นานนี้
โอ้เข้าใจแจ่มแจ้งเลยนะคะพี่ตี้ว่าภูเขาไฟระเบิดคืออะไรแล้วก็หวังว่าน้องๆนะคะจะเข้าใจว่าภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืม น้องๆครับ ถ้าเกิดยังมีข้อสงสัยเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์ในภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ น้องๆสามารถส่งคำถามมาที่ Facebook ของวิทย์คิดสนุกได้ครับ พี่ตี้กับพี่แก้วจะพยายามหาคำตอบมาให้น้องๆครับ
ใช่ส่งมาถามพี่ตี้ได้เลยนะคนเดียวเดี๋ยวพี่ตี้ตอบใช่ไหม
อืม เอ้าทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวพี่ตี้จะไปหาวิธีการทำการทดลองมาไง
ไหนพูดถึงการทดลองแล้วพูดถึงคำตอบแล้วนะครับเรื่องของภูเขาไฟนะฮะวันนี้พี่นำมาเลยอุปกรณ์ใหญ่มากนะครับในการทดลองทำภูเขาไฟใต้น้ำ
ค่ะ จริงเหรอภูเขาไฟทดลองได้ด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นการทดลองอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
เข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการวิทย์คิดสนุกนะครับช่วงนี้ I Experiment ครับน้องๆเราจะมาทำการทดลองกันนะครับในช่วงที่แล้วเราพูดถึงเรื่องปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับอย่างเช่นภูเขาไฟระเบิดนะครับแล้วก็แผ่นดินไหวนะครับการทดลองของเราในวันนี้แบบแรกนะครับคือการทดลองภูเขาไฟใต้น้ำ
นี่เป็นยังไงคะพี่ตี้อยากรู้แล้วสิ
เป็นไงครับ อลังเหมือนที่พี่พูดได้ไหม
ใหญ่มาก
ใช่ไหมฮะอุปกรณ์ก็คืออย่างที่เห็นนะครับน้องๆนี่ก็คือว่าต้องเป็นภาชนะใส่น้ำที่ใหญ่นะครับเพื่อความสวยนะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าใช้ถ้วยใช้แก้วก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่า
<laughs> ค่ะ ก็ได้ใช่ไหม อ่า
มันจะเราจะต้องนำเนี่ยขวดแก้วนะครับที่ใส่น้ำที่ผสมสีเนี่ยมีสองขวดอย่างที่เห็นนะครับก็คือว่าขวดหนึ่งเนี่ยปากขวดเนี่ยจะใหญ่กว่าอีกขวดหนึ่ง
อืม
แล้วก็มีนี่นะครับ
อืม นี่อะไรคะ
สีผสมอาหารครับ เป็นสีแดงแล้วกันจะได้เหมือนแมกมาที่อยู่ใต้โลกนะฮะ
อ๋อ อืม
นอกจากนี้ครับจะต้องมีเครื่องทำน้ำร้อนด้วยนะครับ
มีอะไรอีกคะ
เพราะว่าน้ำที่เราจะใส่เข้าไปเนี่ยอุณหภูมิจะต้องร้อนกว่าอุณหภูมิน้ำข้างนอก
อืม อืม พยายามคิดภาพตามนะ แต่นึกยังไม่ออก
อ่ะ
ต้องทำให้ดูแล้วล่ะ
ได้ครับงั้นมาเริ่มการทดลองกันเลยครับน้องๆ
ค่ะ ก็ถ้าใช้น้ำร้อนเมื่อไหร่เนี่ย เห็นกระติกน้ำร้อนมาปุ๊บ ให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆเลยอันตรายนะคะ
ครับ ในลำดับแรกของการทดลองของเรานะครับเราก็จะเอาน้ำร้อนเนี่ยใส่ขวดที่มีปากค่อนข้างกว้างก่อนนะครับ
ค่ะ
โอเค
อือหือ
โอเค ในลำดับนี้นะครับเราก็จะ ทำให้มันเป็นแมกมานะครับโดยการผสมสีเข้าไปหน่อย
โอ้โห โอ้สีเหมือนมากอ่ะ
ระหว่างรอให้สีมันเข้ากันนะครับเราก็จะเติมน้ำอีกขวดหนึ่งครับสำหรับขวดปากแคบของเราเช่นเดียวกันนะฮะ ในปริมาณน้ำที่ใกล้เคียงกัน
อือหือ
โอเคครับ
ค่ะ แล้วจากนั้นก็ ใส่สีผสมอาหารลงไป
ใช่แล้วครับเหมือนเดิมนะ
เหมือนขวดแรก ค่ะ โอ้โห มันเหมือนแบบ สีของแมกมาจริงๆอะ
เคยเห็นเหรอ
เคยดูในทีวี ที่บ้านมีทีวีแล้วนะ
ต้อง เอช ดี ด้วยนะจะเห็นชัดก็จะมีการหย่อนลงไปครับ แล้วก็ดูว่า มันจำลองภูเขาไฟใต้น้ำยังไง
อืม
หย่อนพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ ว้าว เกิดอะไรขึ้น โอ้นี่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  เออเหมือนภูเขาไฟเลยเหมือนภูเขาไฟระเบิดเลยอะ
มีอะไรต่างกันบ้าง
อันนี้จะเห็นชัดกว่าขวดปากแคบอะค่ะ
อือฮึครับ
เหมือนแบบ คือมันเหมือนแบบมันจำลองเป็นเหมือนรูปภูเขาอะแล้วภูเขาข้างบนมันแคบกว่าฐานข้างล่างไง
อือฮึ ใช่ จะเห็นได้ว่าแรงดันของขวดที่ปากแคบเนี่ยจะเยอะกว่าแรงดันของขวดที่ปากกว้างนะครับ
อืม
คือน้ำที่ร้อนนะฮะมันจะลอยขึ้นข้างบนเห็นไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านล่างเนี่ยเราจะไม่เห็นสีที่เจือปนกันครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ก็เป็นอันเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองแรกของเราในวันนี้ครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาทำการทดลองกันครับในการหา ดี เอ็น เอ นะฮะ
อืม
ของมะเขือเทศ
มันทำยังไงอะ ดี เอ็น เอ ของมะเขือเทศมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ
จริงๆแล้วเนี่ย ดี เอ็น เอ นะครับมันเล็กขนาดว่าเรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับโครโมโซมต่างๆเนี่ยแต่ว่าการทดลองอันนี้ครับก็เป็นการจำลองเหมือนกันนะฮะเพื่อที่จะมาดูว่าเราจะมาดึงว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์ของแต่ละมะเขือเทศนะฮะมี
ใช่ ค่ะ
ดี เอ็น เอ รูปร่างเป็นยังไง
อืม
อืม
อยากรู้แล้วสิ
โอเคครับอุปกรณ์เยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าผลลัพธ์พี่ก็เชื่อเหมือนกันว่าน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะมีอะไรบ้างคะ
โอเคนะฮะ สิ่งแรกนะครับก็คือว่ามะเขือเทศ
อ่าวันนี้มีสองสายพันธุ์
อืม
นี่แหละค่ะ
มะเขือเทศสีดานะครับ
ค่ะ
และมะเขือเทศราชินี
ไอ้
เล็กๆนะครับทีนี้ก็จะต้องมีแก้วสามใบนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังมีเกลือด้วยนะครับ
อืม
ก็เป็นสิ่งของทั่วไปเช่นเคยนะครับและนี่ก็คือสิ่งของยอดฮิตเหมือนกันก็คือ
น้ำยาล้างจาน
ต้องครับต่อมานะครับก็มีแอลกอฮอล์เหมือนกันตัวนี้แหละจะเป็นกุญแจเลยในการที่จะดึง ดี เอ็น เอ ออกมานะฮะ
ใช่เป็นแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะเข้มข้นค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ต้องใช้น้ำเปล่าด้วยนะฮะในการที่จะทำให้น้ำยาล้างจานเนี่ยจางลงนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีมีดนะครับในการที่จะหั่น
อือหื อ
มะเขือเทศออกมานะครับน้องๆครับเช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นกับสิ่งของไวไฟหรือว่าน้ำร้อนหรือว่าของมีคมนะครับพี่ๆแนะนำว่าจะต้องมีผู้ปกครองคอยดูอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
และแน่นอนครับถ้าเกิดว่าจะหั่นเปล่าๆก็ต้องมีเขียงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
มีช้อนครับ
อืม
และก็ที่คนนะฮะแต่ว่าในการที่จะหา
ค่ะ
ดี เอ็น เอ มะเขือเทศนะครับเราจำเป็นที่จะต้องเอามะเขือเทศมาปั่นนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องปั่นผลไม้ครับเราก็ต้องใช้เหมือนกัน
อืม ค่ะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มการทดลองกันเลย
ครับผม
ทำยังไงก่อนคะพี่ตี้อย่างแรก เอาน้ำยาล้างจานใส่ไปในแก้ว
ครับ โอเคนะฮะ
โอเคค่ะ
ทีนี้นะครับเราก็จะ เพิ่ม น้ำเข้าไปนะครับ เพื่อน้ำยาล้างจานเนี่ยมันจางลง
อืม
โอเคนะครับ
โอเค
ผสมเข้ากันได้นะครับ ไม่ใช่น้ำมันพืชนะฮะที่มันจะไม่แบ่งกัน
ค่ะจากนั้นยังไงต่อคะ
โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็ควรที่จะเลือกมะเขือเทศกัน
เอาอันนี้
มือไวมากงั้นนะงั้นงั้นงั้นจัดการเลยครับชำแหละเลยโอเคครับแค่นี้น่าจะพอแล้วแหละ
เสร็จแล้ว จากนั้นทำไงต่อคะ
ทีนี้ครับเราก็จะนำมะเขือเทศเนี่ยไปไว้ในเครื่องปั่นผลไม้
อืม
ต่อมานะครับก็จะเป็นการปั่นมะเขือเทศนะครับ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง
โอ้โห
โอเค หลังจากเราสกัดน้ำมะเขือเทศแล้วนะครับ เราก็จะเอาใส่แก้วนะฮะ คือจริงๆเราพยายามที่จะเอาแค่ส่วนที่เป็นน้ำนะครับน้องๆ
เดี๋ยวมาพักไว้ก่อน
อืม
อ่า
โอเคครับ เดี๋ยวเพิ่งกินนะครับน้องก้าว
หอมจัง ต่อมาก็เอาอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเอาอีกไหมคะ
น่าจะพอแล้วฮะ
โอเค
โอเคครับ น่าจะพอดีแล้วนะ
ได้ค่ะ
โอ้โห
เหมือนอันนี้มันสีเข้มกว่าเลยนะคะ
อืม ใช่ฮะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันนะฮะ
ก็เป็นสามอย่างที่เราเตรียมไว้ อันนี้มะเขือเทศสีดา
ครับ
อันนี้มะเขือเทศราชินี แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาล้างจานผสมน้ำเปล่า
ถูกต้องครับ
จากนั้นทำไงต่อคะพี่ตี
นี่เลยฮะ
หลอดทดลอง
ใช่ครับ เราก็จะเอาน้ำมะเขือเทศนะฮะ ใส่ลงไป
อืม เอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำน้ำมันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอ๊ะ ก้าวถือให้หน่อย
มาเดี๋ยวถือให้ค่ะ
โอเค
อาจจะลำบากนิดนึง
ส่วนอีกอันนึงครับ ก็เป็น
มะเขือเทศราชิน
อีกสายพันธุ์หนึ่ง โหสีชัดเลยีนะว่าต่างกัน อันนี้น่าจะเป็น
อันนี้จะเข้มกว่า
อืม
โอเคค่ะปริมาณพอๆกันแล้ว
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวอย่างแล้วนะฮะ ของ มะเขือเทศที่ปั่นนะครับ
อืม
สองสายพันธุ์
ค่ะ
เราก็เห็นสีที่แตกต่างกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าการสกัด ดี เอ็น เอ เนี่ยในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เกลือใส่ครึ่งช้อนครับ
ครึ่งช้อน
ใส่หลอดเหมือนกันนะ
อือหือ
มือนิ่งๆหน่อย
ไม่ทันแล้วค่ะ
<laughs> เอาละครับก้าวขั้นต่อไป คนให้เข้ากันครับ
ระหว่างน้ำมะเขือเทศกับเกลือเนี่ยนะคะ
ใช่อืม
กินได้เลยเนี่ย
ก็คงกินได้ครับ แต่ว่าก้าวต้องทำให้พี่ใหม่นะ โอเคครับ แล้วลำดับต่อมานะครับ เราก็จะ เอาน้ำยาล้างจานนี่แหละ ที่ผสมน้ำนะครับ ใส่ลงไป
อืม
สักชั้นหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องเยอะมาก
มาค่ะ แต่ว่าใส่กลวยไปเลยนะ
ใช่
มา
โอเคครับ เกือบเสร็จแล้วนะฮะ การสกัด ดี เอ็น เอ ของเรา ในการทดลองครั้งนี้ เหลือเพียงอย่างเดียวครับ ใส่ตัวกระตุ้นลงไป
ตัวกระตุ้นนั้นคือ
แอลกอฮอล์ครับ
อ
นี่เลย
ื ม
โอเค เราจะมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะ พี่ให้ก้าวหยอกก่อน
อือหือ
นี่ก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงช่องที่มันเป็นแอลกอฮอล์อ่ะ มันจะมี
นี่เลย คือถ้า
มีเยื่อของมันที่มันโดดออกมาฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
คือถ้าเปรียบเทียบกันในเรื่องของสีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันชัดเจนอยู่แล้ว
ครับ
อย่างมะเขือเทศสีดา ก็จะมีสีที่อ่อนกว่ามะเขือเทศราชินี
อือฮึ
ถ้าดูในชั้นที่เราใส่แอลกอฮอล์ขึ้นไป
อืม
ข้างล่าง ถ้าถ้าเทียบจากชั้นบนสุดเนี่ยจะมีเยื่อเล็กๆโอ้ติดอยู่นี่นะคะ
ใช่ครับ ตรงนั้นแหละคือที่เราจะมาพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ของแต่ละสายพันธุ์กันครับ ว่ามันต่างกันขนาดไหน
อ๋อ
ช่องที่มีแอลกอฮอล์นะครับ เราก็จะเห็นการแตกต่างแล้วแหละว่าสีข้างบนเป็นยังไง ตรงที่มันเป็นเยื่อออกมาเนี่ยฮะ
ใช่ใช่
มันต่างกันยังไงบ้างครับ แต่คงต้องเพ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่า มันเล็กพอสมควร
ใช่แล้วค่ะ
ก็ เหมือนกับจบปริญญาหา ดี เอ็น เอ เลยนะวันนี้
นั่นน่ะสิปกติแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของ ดี เอ็น เอ เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าวันนี้เห็นแล้ว
อืม
กับการทดลองง่าย
ครับ น้องๆครับ เดี๋ยวช่วงหน้านะครับ เราจะกลับมาสรุปการทดลองของเราอีกครั้งนะครับ ทั้งสองการทดลองไม่ว่าจะเป็นการหา ดี เอ็น เอ ของมะเขือเทศนะครับ และการทำภูเขาไฟใต้น้ำจำลองนะครับ ในช่วงหน้า I Answer ครับ
ๆค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการวิทย์คิดสนุกแล้วครับเป็นช่วง I Answer ครับ
ใช่แล้วนะคะสำหรับน้องๆที่ดูพี่ตี้และพี่ก้าวมาตั้งแต่ช่วงต้นรายการนะคะก็ได้รับความรู้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูเขาไฟระเบิดนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของมะเขือเทศที่มาตรวจ
อืม
ดี เอ็น เอ กัน
แต่น้องๆที่พลาดไปนะครับเราจะกลับมาสรุปการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้ครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ ค่ะ สำหรับน้องๆที่ชมอยู่วันนี้นะคะก็สามารถนำความรู้ต่างๆที่ได้มาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้นะคะ
น้องๆคนไหนที่มีคำถามนะครับอยากรู้เรื่องเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์รอบตัวนะครับอย่าลังเลที่จะส่งคำถามมาที่ Facebook ของเรานะครับในรายการวิทย์คิดสนุกครับ
ใช่แล้วนะคะเป็นแฟนเพจ Facebook วิทย์คิดสนุกค่ะ
ครับแล้ววันนี้รายการวิทย์คิดสนุกก็ต้องหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับน้องๆอย่าลืมติดตามเราในสัปดาห์หน้านะครับว่าพี่ตี้กับพี่ก้าวจะมีการทดลองอะไรนะครับทางช่อง
ค่ะ
พี พี ที วี เอช ดี Digital สามสิบหกนะครับถ้าเป็นเคเบิลและดาวเทียมเป็นช่องหกและสี่สิบหกครับสำหรับสัปดาห์นี้พี่ตี้กับพี่ก้าวต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ